สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวจะมาแนะนำ ต่อย หมัดซ้ายฮุกซ้ายและขวาตรง ในแบบมวยสากลนะ คือ อันนี้คือสมมติเราถนัดข้างขวานะเข้าใจป่ะแต่ถ้าถ้าเกิดเราเราถนัดขวาแต่เกิดเราถนัดซ้ายเราก็ต่อยซ้ายเอ้ยต่อยขวาฮุกขวาแล้วแล้วก็ซ้ายตรงอ่าแต่นี่นี่แล้วผมเป็นมวยถนัด เป็นมวยถนัดขวานะจริงๆแล้วก็ พอเลิกมวยมาก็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 มาฝึกเหมือนกันนะ ฝึกเป็นมวยซ้ายอ่ะ อ่าเดี๋ยวเป็นมวยซ้ายดีกว่า อ่า แปลกใหม่ดี เพราะผมตอนชกมวยก็ต่อยถนัดแต่ขวาไงนี่ก็เปลี่ยนเป็นซ้ายมั่งอ่ะลองดูนะ อ่ะ มุดนี่ เป็นมวยซ้ายละ ต่อยซ้ายฮุกซ้าย เนี่ยไปฝึกกันได้ที่บ้าน ไม่ต้องแรงนี่ต่อยไม่ต้องแรง มันเป็น มันเป็นสเต็ปมวยสากลที่ว่า โอ้ใช้ได้ดีเลยแหละสามหมัดเนี้ย ในความคิดของผมนะ คือต่อยมุดมุดเป็นมวยถนัดซ้ายต่อยขวาฮุกขวา ซ้ายตรงต่อยขวาฮุกขวาซ้ายตรง ต่อยขวาฮุกขวา ซ้ายตรง เนี่ยลองไปฝึกที่บ้าน เนี่ยที่แค่ไม่กี่สี่ตารางเมตรห้าตารางเมตรเนี่ยก็ฝึกได้แล้ว ต่อยขวาฮุกขวา ซ้ายตรงอ่ะไม่ต้องเร็วต่อยขวาฮุกขวา ซ้ายตรง ต่อยขวาฮุกขวา ซ้ายตรงอ่ะนี่เป็นมวยขวามั่ง เป็นมวยขวาคือต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรง ต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรง ต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรงเห็นไหมอ่ะช้าๆเป็นหมัดชุดสามหมัดที่ เป็นมาตรฐานเลย ใน ในความคิดของผมนะ เป็นความคิดส่วนตัวว่าเป็นเป็นสามหมัดที่ สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้เลยในแบบมวยสากล อ่าดู แต่ผมไม่สนับสนุนให้ไปรังแกผู้อื่นนะ โอเค อ่ะ ต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรง ต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรงเห็นไหมแค่นี้เอง ต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรง เนี่ยไปฝึกสามหมัดเนี่ยต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรง ต่อยซ้ายกลับแล้วก็ ขาซ้ายขยับกลับมา ต่อยซ้ายฮุกแล้วก็ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงแค่นี้ สามหมัด อ่ะ เอาไปฝึกกันดูที่บ้าน ที่สี่ห้าตารางเมตรก็ฝึกได้แล้ว เพิ่มต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรงช้าๆก่อน ต่อยซ้ายฮุกซ้ายขวาตรงอ่ะเร็วๆที เห็นป่ะ แค่นี้ โอ้ยแค่นี้ ลองไปฝึกกันดู โอเค เดี๋ยวไปเจอกันครั้งต่อไป แค่นี้สวัสดีครับเยี่ยม